เขินหนักถูกถามจีบ ริว วชิรวิชญ์เขินหนักถูกถามจีบตูต้นตะวันไหม เจ้าตัวตอบทำเอากรี๊ดลั่น หล่อออร่าแรงมากสำหรับนักแสดงหนุ่มริว วชิรวิชญ์ อรันธนวงศ์ไม่รู้ว่าเพราะราศีพระเอกจับหรือเพราะมีความรักล่าสุดได้เจอหนุ่มริวที่มาร่วมงาน Shopee เก้าจุดเก้า Shopping Festival ที่เมกาบางนา หลังจบงานผู้สื่อข่าวได้ขอสัมภาษณ์นักแสดงหนุ่มถึงความฮอต ช่วงนี้ฮอตไม่กล้าชมตัวเองครับพอใช้ได้ครับเราไม่กล้าหลงตัวเอง คนชื่อวชิรวิชญ์หล่อทั้งนั้นเป็นเรื่องบังเอิญครับบังเอิญชื่อเหมือนกันพอใช้ได้ครับก็น้อมรับไว้เป็นคำขอบคุณเอาจริงๆเมื่อก่อนมีคนชมผมก็จะบอกไม่หรอกครับมีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเป็นช่วงที่เราหลงตัวเองรู้สึกว่าเราสุดๆไปเลย ตอนนี้ถือว่าตัวเองอยู่ในจุดที่รู้แล้วว่าอย่าไปหลงตัวเองมากเกินไปให้มันพอดีพอดีกดกดลงมาหน่อยเพื่อนเตือนว่าให้เบาๆหน่อยจริงๆเราก็ไม่ได้หลงตัวเองนะพอเราตอบเหมือนเดิมไม่หรอกนะแล้วรู้สึกมันเหมือนเดิมอยากลองเปลี่ยนคำตอบบ้างจนเพื่อนหมั่นไส้เดี๋ยวนี้ใครชมก็จะขอบคุณครับ หลังจาก มาตาดาจบ feedback เราดีขึ้นมาใช่ครับต้องขอบคุณทุกคนเป็นผลงานแรกที่เพิ่งจะมีคนรู้จักริวจากละครเยอะขนาดนี้ดีใจและขอบคุณมากๆขอบคุณนักแสดงทุกคนผู้จัดมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวครับดีใจมากงานเยอะขึ้นรับงานเยอะกว่าเดิม คนจับตาภาพที่เราไปดูคอนเสิร์ตกับตูต้นตะวัน ริวกับตูชอบวง เอ็กโซ เหมือนกันผมกับตูคนละเมนกันผมชอบชานยอลตูชอบเซฮุนก็เลยนัดกันไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเป็นติ่งเหมือนกันก็น่ารักดี คนจับตามองความสัมพันธ์สนิทกันครับเขาน่ารักดีครับ จีบเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นใจเย็นเป็นเพื่อนกันไปก่อนสนิทกันครับกำลังทำความรู้จักกันไปก่อนถ้าคืบหน้าหรือมีอะไรยังไงผมค่อยมาบอกอีกทีดีกว่าให้ริวทำงานก่อนสนิทกันครับ ชอบอะไรในความเป็นตูถามตรงๆแบบนี้เราก็เก็บอาการไม่อยู่นะเขาก็น่ารักตรงสเปคส่วนตัวผมชอบคนหมวยอินเตอร์เขาก็จะเป็นไทยนั้นเหมือนกัน เขารู้ตัวไหมว่าเราจีบเขาอยู่ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับไม่รีบตอนนี้เป็นเพื่อนให้เราได้ทำงานกันไปก่อน